กะมาหอดคันที่2นะครับไกลกันแห้งครับเป็นคนละฟากเลยนะครับ จากพุละโซน อำเภอสามชัยกาฬสินธุ์ เลียนลงมา นาเชือกนะครับหลายชั่วโมงเติบนะครับผม แต่ว่าก็บ่ไกลจากบ้านผมหรอกอำเภอนาเชือกติดหนองสองห้อง อำเภอพ้นไปอำเภอโค้งบ้านนะครับผม ตัวนี้ เป็น40แรงนะครับผม40แรงรุ่นใหม่ นะครับตัวนี้ บ้านนี้น่าจะเคยมาติดไว้อยู่นั้นพอเคยมาติดบ่คือ
นั่นเดี๋ยวเจ้ามาติดอันคันมัน
คันอันยันมาบ่
ใหญ่ๆเฮียนนั่นเฮียนเพิ่นอยู่ฝากนี่แหละ
จำได้บ่ตัวเจน
ฝากสวนเพิ่น
ยันมาตาคมนะ
แม่นนั่นละ
ที่ไอ้แซวผู้เฒ่ากำลังย่างผ่านไปหยังกันนะ <laughs> ถึง2 โลเลยรถเราไปสอนหวกไหม จำได้บ่ นั่นล่ะ
นี่เดี๋ยวเฮียนเพิ่น
ที่เอาแซวแล้วว่าจัก2 โลเลยนะแล้วเพิ่นกำลังไปสอนหวกหน้านี่เด้อ เฮามาน่ะ ปี2 ปีแล้ว
2 ปีละ
ครับยันมาใหญ่เพิ่น ผู้เฒ่าย่างผ่านผมแซวล่ะ จัก2 โลเลยได้หวกดอก <laughs> นี่ครับ40แรงนะครับบ้านขี้เหล็ก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามบ่ นะครับตัวนี้ ฝนเพิ่งตกไปบางหันเด่นนะ ฝนเพิ่งตกไปนะครับ
โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะทั้งฟ้าห้องมันหา
ไฟ
มาตารับบ่โทรศัพท์นะ
ฟ้าห้องพร้อมตัวนี้
โอ้ห้องบักคักเด้คักแต่ว่าข้าวเดียวว่าแค่นี้
เปิด วิดวุดวิดกันเข้าหนึ่งตัวนี้ ครับ
แต่กับบ่ตำแห้งแต่ฟ้าห้องโอ้ยห้อง
ฟ้าห้องคักห้องนี้ อึ้งออกไปทางนี้
บ่เด่นบ่ทัน
บ่ทันได้ออกติมันทันได้แห้งคัก
ตกก็จะไปใต้อึ้งแห้งก็ได้บ่หลายดอก
ใต้ตาใต้ตา ครับโอเคพี่น้องค่อยเบิ่งนะครับ ผมเรียบร้อยนะครับเด้อนี่40แรงบ้านขี้เหล็กคันที่2นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเช็คน้ำมันนะครับผมเช็คระบบอยู่ นะครับ พอดีว่าพอเราไปเขาปลาแล้วได้สร้างมา3ตัวนะครับ6ตัวพี่น้องเต็มอยู่ นะครับอย่าลืมนะพี่น้องเดี๋ยวเวลาสร้างไปหาสร้างมาไปร้อยรถ <laughs> นี่ตัวอย่างที่ดีเลยนี่พ่อนี่ <laughs> นี่คือตัวอย่างที่ดีพี่น้อง <laughs> สร้าง6ตัวเนาะเราไปเขาปลาน้าเชือกนี่สร้างหลายอีหลีวะ มาทานมาทาน ก็
ไปเฮียนแม่ยิ้ม
เอามันถือนะ สีมาพ่นหน่อยจังหวัดนะโอ้งามงามนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเอาขึ้นเอาขึ้น
ก็ฟ้าปิดอะไรเด้
นะครับ สวยงามสวยงามนะครับพี่น้อง
เปิดไปเที่ยงหยัง เห็นสองคันเที่ยงไฟให้ดูดิสิแม่นหรอว่าฟ้านี่บ่ปิดนะ
ของผู้ใด
ห้าหยังบ่เห็นเห็นเขาเจ้าเห็นสองคัน
โอ้เพิ่นตัดแปบเอา
สิแม่นติ
แปบเอาก็ปิดได้นะ
หยังสิบ่โป่งลงลงคน
นะครับสวยงามสวยงามนะครับตัวนี้40แรงสติกเกอร์สติกเกอร์นะต่อ เดี๋ยวสิยกให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวรถฐานะเพิ่นจะเข้ามาพี่น้องแป๊บนึง
อย่างเหมือนเดิม
กระจก
สุดท้ายแล้ว
กำลังสีเศษกำลังสีเศษ นะครับเดี๋ยวยกให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันนะครับเด้อ บ้านขี้เหล็กอำเภอนาเชือกนะครับจังหวัดมหาสารคาม คันที่2นะครับคันแรกยันมานะครับ คันที่2 40แรงนะครับตัวนี้ ยกให้เบิ่งนะครับเด้อ ยกเลยยกเลย ยกนี่ไหมมาถึงดอกสายไฟ เขียบถึง <laughs> สูงเติบนะครับ40แรงนะครับผม ดึงว่าสุดเว้ย <laughs> ถึงสายไฟอยู่นะครับผมพี่น้อง สูงแห้งนะครับผม พัฒนาเข้ามาได้เลย นะครับสูงแห้งนะครับผม ใบดันนะครับผานหลัง ทุกอย่างปกติเบิดนะครับผม มักสีใดนะครับผมรถรุ่นใดบอกได้อยู่จังหวัดใดนะครับ แนวตักแนวขีบแนวยกนะครับผานขุดมัน กระบะนางปลูกข้างหลังมีเบิดแหละครับผม ติดตั้งถึงหน้าบ้านคือเก่านะครับพี่น้องทุกคนนะครับ พอ นะครับ สวยๆเลยนะครับ ดับเครื่อง พอแล้วนะครับ เอาละสำนี่แหละไปก็ ลงกลับบ้านเราเสร็จเรียบร้อย ฝนที่ตกห้ำแล้ว ฝนมาแล้วพี่น้องเด้อ
ขึ้นยกลงตัวนี้
ดันก็ลงดึงก็ขึ้นคือใบดันละ
ไปดันมันวะ
เมียนครับ
เดียวกันนั่นวะ
ครับดึง
ยู่กันลง
สุเหตุนี่ยัง
ดึงก็ขึ้น
สร้างป้าดิห่อไปกินทั้งรถ
โอ้ยมันใหญ่มันใหญ่
มันที่คำวะ
น้องไปกินแล้วไปเดี๋ยว
เดี๋ยวให้พอลง ดันไปนะ นี่ละสบายสบายผู้เฒ่าครับ เด็กน้อยครับได้ผู้เฒ่าครับดีนะครับ ผ่าเราสั่ง10 5ผืนนะครับผม คันที่2เลยพี่น้องนะ สบายแล้วมาที่นี่ ตะกอนแบกเอาว่าสันว่า มาที่นี่พอได้แบกละ สบายสบายเลยบัดที่นี้ มาแล้วรถนามาแล้ว นะครับผมรอบต่อไปนะครับผมไปพ้อกันอยู่ที่อำเภอโขงเจียม กับอำเภอกาบเชิงนะครับ ไปสุรินทร์กาบเชิงแล้วก็จะไปโขงเจียมอุบลราชธานีนะครับ36แรงนะครับ ประมาณออกเดินทางวันที่
ว่า บ่ได้
FC ครับแมน อันนี้น้ำโลน้ำหนัก ฮะ30,000กว่า บอกกับเราเนี่ย มา <laughs> เจ๋ว พวดอ่ะจับมือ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  shake hand shake hand หน่อยเบื้องลายมือเอาเบื้องลายมือเปียงเลย มาแปรล่ำ เฮ้ย ใส่ใส่ ผู้ใดอีกเนาะ เพื่อนโอ้บ่เบิ่งบ่เบิ่งโอ้บ่เบิ่ง เงินที่เข้ากระเป๋าพี่น้องว่าซั่นว่า30,000กว่าว่าซั่นสิบ่เข้าจังไดกำลังสิให้อยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้ล่ามแปลมาแล้วเด้อครับเด้อ <laughs> ล่ามแปลมาเรียบร้อย เงินที่เข้ากระเป๋า เอาสร้างแล้วเราเอาบ่ ไงเอาสร้างบ่
เอาคือเก่า
เชิญเอาสร้างให้เราซะ โอ้เจ็บคอ โอ้เจ็บคอ บ่ได้ยิน ครับโอเคเนาะพี่น้องเราไปพ้อกันอยู่โขงเจียมนะครับ นั่นตัวหมอแม่นคัก เงินว่าสิเข้ากระเป๋า ครับ